สวัสดีครับในวันนี้เรามาศึกษาข้อหารือภาษีอากรในเรื่อง ภาษีเงินได้นิติบุคคล กรณีการขายสินค้าในราคาต่ำกว่าต้นทุน ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องมาตรา 65 ทวิวงเล็บ 4 คำสั่งกรมสรรพากรที่ป 79/2541 ข้อหารือมีรายละเอียดดังนี้ครับ บริษัทประกอบกิจการผลิตอาหารทะเลแช่เยื่อแข็งเพื่อการส่งออกทุกๆปี บริษัทจะมีสินค้าคงเหลือค้างสต็อกเป็นจำนวนมาก ซึ่งประกอบด้วยสินค้าเหลือจากการส่งออก สินค้าไม่ได้มาตรฐาน สินค้าใกล้หมดอายุ พร้อมทั้งบรรจุภัณฑ์และ วัตถุดิบที่ไม่สามารถใช้ในการผลิต เนื่องจากมีการเปลี่ยนสูตร การผลิต เปลี่ยนรูปแบบ โดยปกติในปีที่ผ่านมา บริษัทจะทำหนังสือแจ้งขอทำลายสินค้าเหล่านี้ต่อกรมสรรพากร พร้อมทั้งแจ้งให้ผู้สอบบัญชีเข้าสังเกตการด้วย การทำลายสินค้าดังกล่าวจะใช้วิธีฝังดินและเผาทิ้ง แต่สำหรับในปีนี้บริษัทประสงค์จะขายสินค้าใกล้หมดอายุ สินค้าหมดอายุ สินค้าที่เหลือจากการส่งออก สินค้าไม่ได้มาตรฐาน และวัตถุดิบที่นำไปใช้ผลิตไม่ได้แล้ว โดยขายในราคาต่ำกว่าราคาต้นทุน และขายบรรจุภัณฑ์ที่มีตำหนิ ไม่ใช้แล้วให้กับโรงงานต่างๆ ในราคาต่ำกว่าต้นทุน เพื่อนำไปรีไซเคิล พร้อมทั้งทำหนังสือแจ้งขอทำลายสินค้า ตามวิธีดังกล่าวต่อกรมต่อสรรพากรจังหวัด และผู้สอบบัญชีให้เข้าสังเกตการ จึงขอทราบว่า 1. การทำลายสินค้าโดยวิธีการขายดังกล่าวข้างต้น บริษัทสามารถปฏิบัติได้หรือไม่ 2. หากปฏิบัติได้ วิธีที่แจ้งไว้ถูกต้องหรือไม่อย่างไร 3. หากปฏิบัติไม่ได้ บริษัทควรทำอย่างไร จึงจะสามารถขายสินค้าในราคาต่ำกว่าต้นทุนได้ 4. ทางบริษัทมีหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เช่น บริษัทสอบบัญชีสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สภาหอการค้าไทย ซึ่งบริษัทเป็นสมาชิกอยู่เป็นผู้รับรอง กรมสรรพากรจะยอมรับ ได้หรือไม่ แนววินิจฉัยมีดังนี้ครับ 1. การลงบัญชีต้นทุนหรือตัดรายจ่าย ของของเสียตามปกติ ที่เกิดขึ้นจากกระบวนการผลิต ให้ถือเป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนของผลิตภัณฑ์หน่วยที่ดีด้วย ส่วนของเสียเกินปกติที่เกิดขึ้นจาก กระบวนการผลิตสินค้าที่เสื่อมคุณภาพ สินค้าที่มีตำหนิ สินค้าที่หมดสมัยนิยม สินค้าที่หมดอายุและเศษซาก หากบริษัทประสงค์จะทำลายสินค้าดังกล่าว โดยสามารถตัดเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิของรอบระยะเวลาบัญชีที่ทำลายนั้น ได้ บริษัทต้องปฏิบัติตามข้อ 3 ของคำสั่งกรมสรรพากรที่ป 79/2541 เรื่อง แนวทางปฏิบัติกรณีการทำลายของเสีย สินค้าที่เสื่อมคุณภาพ สินค้าที่มีตำหนิ สินค้าที่หมดสมัยนิยม สินค้าที่หมดอายุและเศษซาก ลงวันที่ 3 พฤศจิกายน 2541 2. กรณีตามข้อเท็จจริง บริษัทประสงค์จะขายสินค้าใกล้หมดอายุ สินค้าหมดอายุ สินค้าที่เหลือจากการส่งออก สินค้าที่ไม่ได้มาตรฐาน วัตถุดิบ และบรรจุภัณฑ์ ที่มีตำหนิไม่สามารถนำไปใช้ในการผลิต โดยขายในราคาต่ำกว่าต้นทุน ซึ่งไม่ใช่เป็นการทำลายสินค้า จะเป็นการโอนสินค้า โดยมีค่าตอบแทนต่ำกว่าราคาตลาด หากได้มีการตรวจสอบสภาพสินค้าตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดไว้ และได้รับอนุมัติจากผู้มีอำนาจในการพิจารณาให้เป็นสินค้าใกล้หมดอายุ หมดอายุ ไม่ได้มาตรฐาน หรือเศษซากดังกล่าว พร้อมทั้งจะต้องมีบุคคลร่วมสังเกตการประกอบด้วย ฝ่ายคลังสินค้า และฝ่ายบัญชี โดย ลงลายมือชื่อเป็นพยานในการขาย เพื่อใช้เป็น หลักฐานในการบันทึกบัญชี และ ได้ขายสินค้าไปในราคาต่ำกว่าต้นทุน ถือได้ว่า บริษัทโอนทรัพย์สินโดยมีค่าตอบแทนต่ำกว่าราคาตลาด โดยมีเหตุอันสมควร ไม่ต้องห้ามตามมาตรา 65 ตรีวงเล็บ 4 แห่งประมวลรัษฎากร ดังนั้นบริษัทไม่จำเป็นต้องให้บุคคลอื่นเป็นผู้รับรองอีกแต่ประการใด